กูจะเปิดด้วยกระสุนนะ สวยสวยตัวแทงกูตัวแทงกูเอ้ามันขึ้นได้อีกเหรอวะ
ไหวไหว ขึ้นได้อีกขึ้นได้อีก
เอ้ากูนึกว่าหมดแล้ว
อย่างก็กูเดินขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยกูก็เดินไปดูเฉยแล้วซอมบี้แม่งไดหน้ากูเลย
โอเคเลือกกูเหลือสิบหก โอ้ย
วางเตียงไว้นี่แหละ
เหลือเก้าละ
นัว
เฮียต่อยกับโดนกู
นัว นัวหมัด
อันนี้กระเป๋ามึงวะเนี่ย
ใช่ใช่กระเป๋ากู
ง้อกูวนหาทางขึ้นตั้งนาน
กูหนักอะไรวะ
ทิ้งขยะไปให้หมด
มีอะไรจ้าวะเนี่ย จะ
ยิ่งที่สูงยิ่งของแรงเว้ย
ปลากลัวอย่างนั้นเหรอ
ในนี้ก็ยังเจอปลากลัว เนี่ย
ขึ้นต่อดิ
เข้ามาขโมยเศษกล่องเนี่ยนะ
รอให้ เออรอให้อะไรอะ
จริงๆมันงัดเหล็กได้นะตรงเนี้ย ไม่มีบันไดลงอ่ะ
จะมีบันไดลงกับบันไดขึ้นอ่ะ
ลงไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อุ้ยเฮียแรง
แรงจิกโคตรแรง
นี่ไง เจอไม้ตีหัวพ่อกูไอ้เชี่ยนี่
กูจะบอกว่าเลือดกูเหลือสิบ
ใช่เหรอ
ใช่ เอ้ามึงไปทางไหนเนี่ย
อุ้ยพ่อมึงอะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย อ๋อทางนี้เหรอ
นี่ไงไม้ตีตีแม่งเลย นี่ไงหัวแตกไปดิเจ๊เฮ้ย
อ่ากูได้ผ้าเลยขาดแค่เทป ขามันก็จะขายหัก
กูหายหักนานละ
หาได้ไงวะ
กูเกิดใหม่ไงล่ะ
เออวะ มึงไปตีตรงไหนโนเนียวะเนี่ย
อยู่บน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 
ข้างล่างเหรอ เออเลย
นัว
เออกูเข้ามาแล้วเคลียร์ดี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 เพราะเลือดกูจะหมดละ ขึ้นไปอีก มึงเห็นบันไดไหม
โอ้ร้อนว่ะ
เฮ้ยมึงกระโดดไปดิโชว์ดิปลากลัว
นี่ไงนี่ไง
เอ้าเหี้ย นี่ไง
จ้วงหน้าไปดิ จ้วงหน้าไปดิขึ้นมาเพราะจ้วงหน้าเลยอะจ้วงหน้าเลยอีไง นี่ไง ตายยังวะ
ดูปืนกูดูปืนกู
ไหนปืนมึง
ไทยประดิษฐ์
เชดไปรุ่นไทยประดิษฐ์เหรอ ขึ้นมาทำไมเนี่ย
ตัวเร็ว
อ๋อเนี่ย
นี่ไง เฮ้ยมึงหลบดิ
อะไรอ่ะ
หลบดิแม่งไม่แบ่งกูเลยชิบหาย
มีกระป๋องอันเดียวอ่ะ กระป๋องสีเหลืองอันเดียว
ไอ้เหี้ยอะไรคอยทุบ
เอาเหรอกูนึกกระป๋องไอ้เหี้ย <laughs>
นี่แหละ จุดพีคเรา
กูร้อนว่ะ
ลุ้นกันว่าจะดีเลยจะเหี้ย
กูร้อนเฮ้ย
โอเคเหี้ย
จริงจัง
กูได้ที่เรียนรู้เฮียน ทำเฮียนจักรยาน
ว้าวอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเว้ยอีกอันหนึ่งเว้ยอะไร ดี
โอ้โหกระสุนลูกซอง
อามาเนกะเวก็ช็อตกัน
เจ็ดนัด ไม่มีอะไรเลยอีกฝั่งหนึ่งมันได้ไหมวะ นี่ไง
เป็นไงได้อะไรวะ
เฮ้ย
อะไร
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
แปลว่ามึงได้ของดีแน่นอนไอ้เชี่ยนี่มึงเหลี่ยมกู
ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยไม่มีไอ้เหี้ยมันจะมีอะไรวะ
มึงเหลี่ยมกูใช่ไหม
มันก็มีแค่นี้แหละ
<laughs> มึงเหลี่ยมกูไอ้เชี่ยนี่
มันก็มีเท่านี้แหละ เฮ้ยมึงดูตึกข้างๆดิ ส่องได้นะว่ามีอะไรบ้างเพราะเราอยู่จุดสูงสุด จริงๆวันนี้เราอยู่ตึกนี้ก็จะน่าจะรอดอยู่นะ แต่มันก็จะดูน่าเบื่ออยู่นะ
แต่เราก็จะไปตึกอื่นไงเราจะแม่งไปทุกตึกอะอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นู่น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 
นู่นอะไร นู่นที่อะไร
บ้านมึงอ่ะไม่ใช่บ้านมึงตรงกันข้ามอ่ะมันมีกล่อง supply เว้ยชั้นบนสุดเลย ไปไปตรงนู้นเลยลงไงวะเนี่ย เอาปูนซีเมนต์ทิ้งไว้
เอ้ามึงก็ลงหลุมไปดิขึ้นมาทำไม
ลง
ลงหลุมไปนั่นแหละเออเออลงเออลงหลุมไปดิ
เออตายแล้วก็ลงหลุมไป เฮ้ย เฮ้ยข้างล่างมีอะไรด้วยวะ
เออว่ะ
พ้น
ตาย
โอ้ยเคียเกลือมากเลย
นี่ไง ยังไม่ตายเหรอเออ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่มันออกมาจากไหนวะเนี่ย
เอาแล้วมันมาจากไหนอะ นี่ไง นี่ไงเออตายแล้วที
นี่ไงข้างหลัง
เฮ้ยข้างหลังวะน่าสนใจ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ตีเหมือนกัน เราใครไม่รู้ออกมาจากหลุมแล้ว
ไม่ต้องสนใจมันเหี้ยเสียเวลาเหี้ยจะมืดแล้ว เราต้องเอาที่นี่แล้วแหละ
เออเราต้องค้างที่นี่แหละ
มันเหมาะจริงไหมเนี่ย เนี่ยอยู่ที่นี่ไม่เป็นบ้านไอ้เหี้ยเลย มีตัวหนึ่งอ่ะกูเห็นนอนอยู่เนี่ย
<laughs> มันหลับอยู่ไม่รู้หรอก เราจะเข้าไป
โอ้โหเล็งแม่งเลยอย่าพึ่งเฮ้ย
นี่ไง อะไร
ข้างหลังข้างหลัง
ตีหลังไปเดี๋ยวกูตีใน
โอ้ไม่โดน
เป็นว่าแตกหนึ่ง
โอ้ย
นี่ไง
แล้วกูเหลือสามสามเฮ้ย
แล้วกูเหลือหกสิบ ร้อยโอเคได้อยู่
ต้องยิงว่ะ แล้วกูจะหมดกูตั้งก่อน
ต้องมีของมาแหละเฮ้ย
ทำไมมันตั้งไม่ได้วะ โอเคตั้งได้แล้ว
ซีเมนต์ กูได้ปูนว่ะซีเมนต์เนี่ยเอามาไหมเนี่ย
ตรงนี้เหมาะเป็นบ้านอยู่ว่ะ ปิดหน้าบ้านละปิดตายเราเลย
นี่อะไรเนี่ย
นี่ไง
ไม่เห็นมีเชี่ยอะไรเลย อ๋อนี่ไงกูเพิ่งเห็นนั่นแหละ
จะพังแล้ว pickaxe โอเคพัง
ได้อะไรวะ
เดี๋ยว pickaxe กูพังกูได้อาวุธเก่ากูคืนมาละ
อะไรวะ
มันก็คือ hammer ไงล่ะ
หัวค้อน
ถ้ากูถูกเลือก
โคตรคืออะไรกูนึกว่าทอยอ่ะ เขาหนวดเขาเฟอะเยิ้มขนาดนี้ใช่เลย
อ่ะแล้วเราจะขึ้นข้างบนยังไงหรือมันขึ้นไม่ได้วะ
ข้างบนไหนอะ
อ้าวไอ้เชี่ยกูคิดว่าข้างบนไม่จะมีของดีๆเออเดี๋ยวตอนกลางคืนมันก็ขึ้นเองแหละ
เฮ้ยทำไมบ้านมาสวยยังอะทำไมบ้านสวยยังอะ
ถ้าสมมติได้ตีอ่ะ เดี๋ยวดูหน้าก่อน สวยจริงเปล่า เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องวะ
เฮ้ย
เฮ้ย อยู่ไม่กระจกนะสวยทุกอย่างอยู่ไม่กระจก
ชิวเราได้บ้านแล้วเฮ้ย
เย้เฮ
บ้านชั่วคราวอะนะ
้
หาข้าวหาข้าวหาข้าวหาปลากิน
หาข้าวหาปลากิน
บ้านใครก็มาหาข้าวหาปลากิน
อืม ไม่มีอะไรเลยอะ
คนโถส้วมเลยไปเจอปืนหายไปไหนวะ
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยพ่อแม่งทุบได้
ตีหน้าแหก เอ้าไม้พัง เอาล้มเลยเหรอ จ้วงหน้าให้
ไอ้เชี่ยนี่รัดกู
แค่
โคตรเหี้ยเลย
แค่จ้วงหน้าทีเดียวก็ตายแล้วเหรอ
กูกดทุบแรงทีนึงกับกูทุบธรรมดาทีนึงอันนี้กู damage แรงอยู่แล้วนะ
ไปได้เลยไหมได้พวกแม่งเลยไหม
โอ้ย
มา
จัดการดิ แรงกูหมด
จ้วง
เฮ้ย
จ้วง
เฮ้ยหมาป่าเฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยหมาป่าไอ้ปิ้ว
ว่าไงครับว่าไงสุดหล่อ
หล่อเหี้ยกูตาย โอ้มีซ้ายขวาเลยว่ะเอาหลังไหนดี
โอ้ไปซ้ายขวาวะ ขวาร้ายซ้ายปีขวาร้ายซ้ายปีวะ
โอ้หลังซ้ายใหญ่ดีว่ะ
โอ้เสียง
จริงๆเรารอเช้าก่อนก็ได้นะ
แต่เราก็ต้องเข้าอยู่ดีแหละ
วิทำไมมันขีดหิมะวะ ไปทางไหนแม่งก็เจอแต่เหี้ยๆนั่นเลย
ในข้างหน้าเขียนเอ็มอะ
ขีดหิมะนี่ก็ไม่ดีนะไปทางนี้ดีกว่าบ้านแดงว่ะ
เข้าดิ เข้าดิเข้าดิเข้าดิปานแดงแรงสามเท่า
มันเล็กกว่าไง เราต้องพ้นจากอะไรเล็กๆว่าปิด อ๋อไม่ปิดว่ะ ต้อนรับ ต้อนรับอย่างอบอุ่น
ยินดีต้อนรับ เจอหมูอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยมันชนกูเฮียโอ้ลมชนกูทีม กูตายเนี่ย
เอ้ยมึงวางเตียงยัง
กูตายเนี่ยกูยังไม่วางกูตายเนี่ย ตาย
ขึ้นกระโดดขึ้นที่สูงกระโดดขึ้นที่สูง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยเกือบตาย ข้างบนมีอะไรวะ
มึงมีอาวุธอะไรเนี่ยมึงใช้อะไรอยู่เนี่ย
อุ้ยพ่อออกมาสองตัวเลย
ฮะ เฮ้ยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดมึงมีใช้อาวุธอะไรอยู่
หอก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอ้แม่งกูเอามันก่อนหลบดิหลบดิ
เอาดิ
โอ้ยโอ้ยแม่งเยอะ มา เอาแม่งขึ้นไปหามึงว่ะ
ไอ้เหี้ยมันจะเล่นกูเนี่ย เราบอกต้องการพี่เหรอ อยากได้เหรอพี่น้องน้องอยากได้พี่เหรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไมเหมือนแผ่นน้อยจะแตกเลยวะ ไหน
มึงมีหนังสัตว์ไหมต้องไปล่าสัตว์ว่ะ กูคาบอาวุธให้มึงได้เป็น
แล้วหนังงัวนี่หนังหมูนี่ได้ป่าวะ
มึงมีหนังเหรอ
มันก็
เออเออใช่ใช่ใช่แต่มึงต้องมีมีดนะมึงมีมีดเปล่ามีกระดูกเปล่า
ก็มีหมูข้างล่างไง มีกระดูกอยู่สามอันเอง
เอาไป
นี่อะไรวะเนี่ย
กระบองตำรวจ
เจ๊กูได้กระบอกตำรวจมาเนี่ย ได้เวลาใส่นัวแล้วสินะ
โอ้โหนี่ก็ได้ แต่ไม่น่าหมด ของเต็มจัดเลยวะ
เอาเหี้ยเข้ามาได้เข้ามาได้ข้างหลังแม่งมีทางเข้ามา
กูก็บอกเลยว่าอย่าดูทั่วๆมันมีทาง เยีย
เชี่ยหมูแม่งเต็มเลยหมูเต็มบ้านเลย บ้านนี้เลี้ยงหมูอ่ะ
เทีย เอ้ย
อุ้ยพ่อพ่อมึงอะ
โอ้แม่งยังเจ็บไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเฮ้ยยังไม่ได้วางเตียงเลย โหลยพี่มึงวางเตียงยัง
อย่างอย่างกูต้องบอกซอมบี้อยู่
กูจะวางเตียงละ
โอเคเกือบตายห่าแล้วกู แต่บ้านนี้ดีนะเว้ยแม่งล็อกทุกทางเลย
ก็ดีไงมีพวกอันนี้กันด้วย
ดอกสีเหลืองๆนี่คืออะไรวะ แล้วมีอะไรกูเก็บบ้างเนี่ย
ในกรงหมูมีกระเป๋าให้เก็บอยู่นะมึงเก็บหมดแล้วเหรอ
อย่าง
มึงคนบ้านไม่เป็นเลย บ้านอ่ะมันจะแบบซ่อนของไว้ โอ้
อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
ลงวันนี้ดิ
มาดู ครับ โอ้โห
งั้น มันไม่น่าออกมาเดินแล้วเนาะ
น่าจะเดินไม่ได้ละ เชี่ยกูโดนอะไรเนี่ยไทยแลนด์เหรอ
แล้วเนี่ย
<laughs> อ้าว
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องยากับกระสุนมึงพลาดได้ไงเนี่ย
ไหนวะ
หน้าไม้มึงไม่ต้องละ มันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
สวยนี่มันกำลังลงไปไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ลงถ้ำอีกแล้วเหรอ
อ๋อเอ้ยเอ้ย ชิบหายแล้วไอ้ฟิล์มเอ้ย ไอ้ฟิล์ม
อะไร
ไอ้ฟิล์ม
เออ อะไร มึงตายเหรอ
เจอบอสโอ้ย
ใช่เหรอ จริงจัง
จริงจังเลยไอ้ตัวมันเริ่มเลย เดี๋ยวนะกูขอใช้ปืนนะ ไม่ไหวเอ้ยลงมาดิมึงลงมาดิ
เลือดเลือดกูเหลือสามสาม
เออตายค่อยลงมาเก็บน่าจะได้อยู่ ไม่กล้าขยับเลยเนี่ย
อ๋อหมูมันเป็นแค่หมูแหละเดี๋ยวกูตั้งที่นอนตรงนี้แหละ
เออตั้งเลยตั้งเลย กูไว้ข้างบนว่ะ เจ้ากูจะวิ่งมาทางนี้นานจังเลยไอ้หนุ่มมันโยนกู
ขอแบบดีๆนะเถอะไปสู้บอสอ่ะ เฮ้ยเจอก็เอ้ยเจอ
เราแม่งเจอบอสใหญ่เลยวะ
double กล่องว่ะเฮ้ยโว้วเราเจอคลังแสงว่ะดูดิเราเจอคลังแสงว่ะ
สวยงาม ได้ยา
ไม่มีทางขึ้นด้วยเอฟ
ไอ้เชี่ยนี้ล็อกไอ้สัตว์
ทุบ
ไม่มี
ทุบไม่ได้เหรอ
มันไม่เว้ยอันเนี้ยมันเป็นกล่องที่ต้องใช้ lockpick
เราขึ้นมาได้วะ
พร้อมยัง
พร้อมละ
กูจะเปิดด้วยกระสุนนะ สวยสวยตัวแทงกูตัวแทงกูตัวแทงกูชิบเปื่อย
ไหวไหวเออ กูตายกูตาย ยิงมัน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  ล้มป่ะล้มป่ะ
You are number up
นี่ไง นี่ไง
อย่าเก็บของกูนะมึง
นี่ไง เฮ้ยมันมันตายแล้วเอามันตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ เออแล้ว เอ็กซ์ พี ก็อยู่ที่มึง เยี่ยม
<laughs> ฟรีกูดเลยแอมโซเอ้าเก็บไม่ได้
ได้อะไรอะไม่ได้อะไรเลย
ได้กระดูกมาหลายอันอยู่กับเฮียอะไรไม่รู้เต็มเลยเนื้อมงเนื้อหมูเนื้อเฮียอะไรด้วย
ไร้ประโยชน์กระสุนกูเหลือสามนัดเนี่ย
ไม่เห็นมีเฮียอะไรเลย